เปิดมาตรการเยียวยาด้านการท่องเที่ยว สู้ภัยโควิด สิบเก้า จากวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ทั่วโลกต่างได้รับผลกระทบทั้งด้านเศรษฐกิจ สาธารณสุข รวมถึงภาคการท่องเที่ยว รัฐบาลจึงเร่งช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้กลับมาประกอบธุรกิจได้ และเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศต่อไป ดังนี้ หนึ่ง ด้านการเสริมสภาพคล่อง ด้วยมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ วงเงินรวมกว่า หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท อย่างโครงการออมสินฟื้นฟูท่องเที่ยวไทย ที่ได้มีการขยายกลุ่มเป้าหมายของโครงการให้ครอบคลุมธุรกิจมากยิ่งขึ้น และขยายเวลารับคำขอสินเชื่อออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง ด้านการลดภาระค่าใช้จ่าย ด้วยมาตรการลดภาระในการวางเงินหลักประกันของผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยว โดยลดการวางหลักประกันเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้มีการคืนเงินหลักประกันแก่ผู้ประกอบการแล้ว หกพันหกร้อยสามสิบเก้า ราย เป็นเงินกว่า สี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท สอง ด้านการลดภาระค่าใช้จ่าย ด้วยมาตรการลดภาระในการวางเงินหลักประกันของผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยว โดยลดการวางหลักประกันเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้มีการคืนเงินหลักประกันแก่ผู้ประกอบการแล้ว หกพันหกร้อยสามสิบเก้า ราย เป็นเงินกว่า สี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท สาม ด้านการเตรียมความพร้อมเปิดประเทศและกระตุ้นการท่องเที่ยว ประกอบด้วยการจัดงานท่องเที่ยวจับคู่ กู้เศรษฐกิจ การจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายการฟื้นฟูและเตรียมพร้อมภาคธุรกิจอุตสาหกรรมท่องเที่ยว การจัดทำมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย การส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ การเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ สำหรับสถานการณ์การท่องเที่ยว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยราว ห้า ล้านคน สร้างรายได้กว่า สามจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาท และการท่องเที่ยวในประเทศคาดว่าจะมียอดการเดินทางประมาณ เก้าสิบ ล้านคนต่อครั้ง สร้างรายได้กว่า สองจุดเก้าเก้า แสนล้านบาท